วัยรุ่นทรงเอถามหากระบะสี่ประตู จัดมาให้แพ็คคู่เลยจ้า กับคันนี้เลยค่ะพี่เบส
Isuzu D-Max สองจุดห้า S สี่ประตูปี สองพันสิบห้า ครับผม
จ้า สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับน้องเออร์ลี่อีกแล้วจ้า
สวัสดีครับพบกับเบสห้าวิครับผม
ไม่พูดพร่ำทำเพลงเดี๋ยวเราจะพาไปดูรถกันเลย
มา ดู มาเบิงเด้อพามาเบิง
ความต่างของรถสองคันนี้เป็นยังไงพี่เบส
มา
ต่างจากสภาพใช่ไหม
อืม สภาพ
อันนี้อ่ะรถมันถูกใช้งานมาหนักนิดนึง
อ่าใช้งานเยอะกว่า
ใช่แต่ว่าเราอ่ะไม่ได้ขายแบบนี้เนาะเราเก็บงานให้
อ่าเดี๋ยวเราเปลี่ยนให้เนาะ เก็บงานให้ใหม่หมดเลย
อ๋ออยู่ดีๆจะจะพาดูห้องเครื่องก่อนเฉยเลย ตาไฟเป็นไง
ตาไฟก็ อ่ะ ต้องเก็บงานอ่ะ
ต้องเก็บงาน เออ แล้วก็มันเหมือนน่าจะมีชนมาเนาะ
อืม
เพราะว่า
นี่
อันนี้มันแตกออกมา
คูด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 
เออไม่เป็นไร ส่งอูซีให้ แต่ว่าเขามากับล้อเดิม
เก็บงานให้ใหม่นะครับ
ล้อเดิมโรงงาน ถ้าไม่ชอบเปลี่ยนได้กี่ลายพี่เบส
ก็เดิม เปลี่ยนได้สี่ลาย มีลายอะไรบ้าง
ไม่ว่าจะเป็น ที อี สามเจ็ด
ให้ฟรี
อาร์ พี เอฟ วัน
ฟรี
ซี อี แปด
ฟรี
อาร์ อี สามศูนย์จ้า
ฟรีครับผม
นาฬิกาไปโดนรถเขาเฉย คันนี้เป็นสี่ประตูนะคะ
สี่ประตูนะครับ มา
เอาให้ดูเลยว่าสภาพเป็นไง
นี่เด้อบอกขาด
คอนโซลเป็น two-tone เนาะ
อืม ทูโทน
ภายในเป็น two-tone สีดำกับสีครีม
เลขมาอยู่เท่าไหร่เนาะสองแสนหกเด้อ
สองแสนหก
ไม่เยอะเกินไป
คันนี้เป็นรถใช้งาน
รถใช้งานนะครับ เฮ้ย
เออ ก็ตามสภาพเนาะให้เห็นกันไปเลย
ทำสภาพนี้แหละครับผม มาเม็ดอาร์คมาดูเม็ดอาร์คกันดีกว่า
เบาะมันขาดเราเปลี่ยนให้ไหม
เปลี่ยนให้หุ้มให้ใหม่เด้อ เม็ดอาร์คเดิมๆนะครับ
โอ้โห
ร้อนทั้งวะ
โหโห
ชุด
ข้างในก็กว้างขวางอยู่ <laughs> กว้างขวางอยู่เม็ดอาร์ตเป็นไงคะ คมชัดเด้อ
ผมชัดลึกครับผม มา
สายครอบครัวนั่งได้แบบ เจ็ดแปด คน เก้า คนว่าไป ถ้าตัวใหญ่ก็จะนั่งได้น้อย
นี่เด้อมีรอยตาม นี่เก็บให้ใหม่หมดเด้อนี่ก็ได้ขายจังสี่เด้อ โอ้
แต่ว่าเหมือนเขาไปทำก่อสร้างเลยเนาะพี่เบสเนาะ
อืม นี่แหละ
ดูจาก liner
รถทำนะ มาดูพามาดูไฟกันดีกว่า โอ้โห ไฟเปลี่ยนใหม่เนาะนี่ ยังใหม่กิฟอยู่เลย
อืม
ไฟตัวท็อปเลยเด้อ มาดูข้างในเปิดกระบะเราดูดีกว่า
ดู liner นะคะ ดูจากสภาพคือ
โห นี่เด้อการใช้งาน
ใช่เขาใช้งานจริงๆ
ตามสภาพการใช้งานนะครับ
น่าจะเอาไปทำเกี่ยวกับก่อสร้างนะเนี่ย
รอยสีด้วยนี่
แล้วเราเราเราขายแบบนี้ไหมพี่เบส
รอยสีรอยปูน โหเราก็จัดให้ใหม่ดีครับอย่างนี้ขายได้ที่ไหน
เออจัดให้ใหม่สิ น็อตเดิมๆนะ เม็ดอาร์ตก็คมชัดเด้อฝาท้าย
อืม สามจุด
ตำหนิอาจจะเยอะไปนิดนึง
อืมเดี๋ยวเราเก็บ
คันนี้เติมดีเซลนะ
จ้า
บ่ายดูเม็ดอาร์คเลย
มา ดูให้ครบเม็ดอาร์คเดิมๆ สวยๆ อันนี้หน่อยเล่นอันนี้หน่อย
มา โอ้ย เม็ดอาร์คคันนี้คมชัดนะคะ แล้วก็น็อตซอกประตูเดิมๆ ไม่มีรอยแกะรอยถอดเด้อ
ไม่มีรอยงัดรอยแงะนะครับ
เออ เดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องคันนี้เลยค่ะ
มา
คันนี้มันเปิดยังไงนะโอ้ยโมชอบชอบชอบแกะไม่เจอตลอดเลย
โอ้
เครื่อง สองจุดห้า เนาะ
อืม
แบตเตอรี่เพิ่งเปลี่ยนมาให้เดือนที่แล้ว
อ่ามันไม่ดีก็เลยเปลี่ยนเด้อนี่
แล้วก็อันนี้มันฝากระโปรงโดนถอดมา
บอกไว้ก่อนเลยครับว่าฝากระโปรงเนาะโดนแกะไปทำสีหรืออะไรสักอย่างนี่แหละนี่มีรอยแกะรอยอะไรเนาะ
ค่ะ ส่วนน็อตร่องแก้มเนี่ยเดิมๆ ไม่มีรอยแกะรอยถอดนะคะ
อืม
แล้วก็ เม็ดอาร์คอยู่ไหม อยู่อยู่นะ เนี่ย แต่ฝุ่นมันเยอะ
อืม มองมาเห็นเด้อเนี่ยมา
ใช่
มอกครับผม บอกทุกคลิปบอกทุกคัน
หมุดดำมาร์คช็อคชมพูนะคะ
อ่า
เดิมโรงงานสติกเกอร์จากโรงงานยังอยู่เด้อ
อยู่ครบครับ
เดี๋ยวไปดูคันนู้นเลยค่ะพี่เบส
มา คันนี้ท่อเดิมเด้อนี่มาดู
คันนี้จะ
ฟังเสียงได้ไหมเนี่ย
อะไรนะ
ฟังเสียงรถได้ไหม
ได้ได้คันนี้มีท่อซิ่งหนึ่งใบ เสียงหวานหวานแจ๋วแจ๋ว
อืมโห
ควันดำ ควันขโมงมาก
สุดยอดไปเลยครับ สำหรับ
เออ
วัยรุ่นทรงเอ
วัยรุ่นทรงเอ
ไม่มีเงินกินข้าว
คันนี้นวลสีชวีวัน
ผ่อนรถหมด มาดูห้องเครื่องดีกว่า
ผ่อนรถหมดแต่ไม่มีเงินกินข้าวใช่ไหม
โอ้อันนี้ใหม่กว่าคันนู้นเว้ย
ใช่ คันนี้แผ่นกันความร้อนอยู่นะ แต่คันนู้นไม่มี
อยู่ครบ
เออ
รอยแกะรอยงัดรอยแงะมีหรือเปล่าเนี่ย
แผ่นเพจมอกมาร์คช็อคดำนะคะ แล้วก็เม็ดอาร์คน็อตเดิมๆ
เม็ดอาร์คอยู่ครบเด้อ นี่เด้อ สี่ตัว ดูรอยไม่มี
น็อตไม่มีเด้อไม่มีแกะ
ไม่มีเลยจ้าเดิมๆหมดทุกอย่างนะครับคันนี้รับประกัน่
ใช
ได้เลย
สติกเกอร์เดิมโรงงาน เดี๋ยวคันนี้พาดูเลขไมล์ดีกว่า
ไป ไปเลย
ไป สีขาวนวลสีชวีวันนะ เก็บงานหน่อยเดียวนะคันนี้
มาโห คันนี้คือมันเนียนแท้นี่ โอ้เลขไมล์อยู่ที่หนึ่งแสนนิดๆนะครับ ไม่ถือว่าไม่เยอะเท่าไหร่เนาะ สภาพคอนโซลหน้าก็โอเค
อืม ใช่ มีฝุ่นเล็กน้อย
เบาะเปื้อนเบาะอะไรงี้เราซักเราอันนี้ให้ใหม่เนาะ
ถูกต้อง
เราไม่ได้ขายอย่างนี้เด้อ
อุ้ยถุงเท้าน้องจะหลุด
มาพี่เข้มมาดูเม็ดอาร์คดีกว่าเออใช่ละ เดิมๆนะครับ
มา
เปิดดูฝั่งนู้นสิ
ประตูหลังนะคะ เดิมๆ แต่ฝุ่นเยอะไปหน่อย เดี๋ยวพาไปดูกระบะจ้า
โห โอ ที ซี ท่อซิ่ง ผมจะติดต่อเบอร์นี้เด้อ
สายซิ่งนะ เจ้าของเดิมสายซิ่ง คันนี้ไม่ต้องใช้คนค้ำพี่เบส
ทำไมเหรอ
เขาแถมค้ำให้แล้วไง
เอ้ย
<laughs> มันคนละค้ำ แต่คันนี้ liner เดิมๆนะคะ ไม่ได้บรรทุกของหนักแต่ใดๆมา
อืม แทบจะไม่มีรอยเลย
ใช่ แทบจะไม่มีรอย
มีอยู่
มีอยู่ มีอยู่
<laughs> อ่ามีอยู่ตามการใช้งานเนาะ
เออ ไหนดู คันนี้ก็ดีเซลเหมือนกัน
มาเม็ดอาร์ค
ใครมาใครมาหลอยเปิดเนี่ยเม็ดอาร์คคมชัดเด้อคันนี้
ผมชัดอยู่ครบนะครับ
สภาพภายในดูดีนะ
อืม
ไม่ได้เปิดเปื้อนเยอะแยะ แต่ถ้าเปิด เราก็เก็บงานให้
เก็บงานให้หมดนะครับ มา
อ่ะ สายทำกินวัยรุ่นทรง เอ สายท่อสายซิ่งสายแต่งนะคะ คันสองคันนี้เนาะมันล้อเดิมมาเราก็แจ้งไปแล้วเนาะว่าใช่เปลี่ยนให้ใหม่มีสีลายตามที่แจ้งเลย
เปลี่ยนให้ใหม่เนาะ อืม
แต่ว่าถ้าเป็นล้อเบลเราเพิ่มเงินไหม
เพิ่มเงินครับผม
เออใบพัดล่ะ
ก็เพิ่มเหมือนกันครับ
ใช่ แต่ว่าถ้าอยากได้เดิมๆแบบนี้ไปก็จัดให้
ได้
อาจจะมีส่วนลดให้นิดหน่อยเด้อแล้วก็ที่สำคัญเนี่ย
นิดนิดหน่อยหน่อยนะครับ
คันนี้เนี่ยเรามีโปรช่วยผ่อนให้สิบสองเดือน ที่สำคัญก็คือสิบสองเดือนแรกเนี่ยมันไม่แรงเนาะมันไม่ได้ไม่ได้ถึงหมื่นเนาะก็คืออยากให้เอาไปตั้งหลักตั้งตัวสำหรับสายทำกินสายครอบครัวนะคะ
อืม ใช่ หกพัน
แบบว่าอยากไปเที่ยวต่างจังหวัดอ่าอยากใช้รถที่แบบว่าไปคันเดียวบรรทุกคนได้เยอะแยะ
อ่าบรรทุกได้ได้หลายคนเนาะอ่า
ใช่ก็กลับคันนี้เลยค่ะพี่เบส
Isuzu D-Max สองจุดห้า เอส สี่ประตูปี สองพันสิบห้า ครับผม
จ้าปี สองพันสิบห้า
มา
นะคะ แล้วเรามีโปรช่วยผ่อนให้ศูนย์เปอร์เซ็นต์สิบสองเดือน
ศูนย์เปอร์เซ็นต์สิบสอง เดือน
จ้าเอาไปผ่อนอยู่ที่
หกพันสี่ร้อย บาทครับผม
จ้า แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ ปีหน้าฟ้าใหม่เราเอาไปผ่อนราคาเต็มอยู่ที่
อ่า หนึ่งหมื่นสองร้อย บาทครับผม
จ้าหนึ่งหมื่นสองร้อย บาทนะคะ ก็ขอคนฐานเงินเดือนตั้งแต่ หมื่นห้าพัน สองหมื่นขึ้นไปเนาะ
สองหมื่นขึ้นไปเลยเนาะอ่า
ใช่ประมาณนี้แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเท่านั้นยังไม่พอแถมบัตรน้ำมันไปให้อีก
อืม หนึ่งพัน บาทครับผม
จ้า แล้วก็จองออนไลน์กับเราวันนี้ไม่ว่าจะเป็นค่าจัดให้
ฟรี
ค่าโอนให้
ฟรี
บริการทำสัญญาถึงบ้าน
ฟรี
ส่งรถถึงบ้าน
ฟรี
ถ่ายน้ำมันเครื่อง
ฟรี
กรองเครื่อง
ฟรี
ของเหลว
ฟรี
ฟิล์มติดรอบคัน
ฟรี
ประดับยนต์ติดรอบคัน
ฟรี
รับประกันหลังการขาย
ฟรี
W Smart
หนึ่งปีเต็มครับผม
จองวันนี้ลุ้นจับแจกอะไรคะ
แมงกะไซครับผม
จ้าลุ้นจับแจกมอเตอร์ไซค์ไปอีกหนึ่งคันนะคะ
อ่า
แล้วก็สำหรับท่านผู้ชมที่รับชมอยู่ทางบ้านเนาะช่องทาง
อืม
Facebook ลิงก์ไลน์และเบอร์โทรจะปักหมุดอยู่ด้านบน ส่วน YouTube จะปักหมุดอยู่ด้านล่างนะคะ
อยู่ด้านล่างนะครับ
เลือกทักเลือกโทรหาพี่ๆการตลาดทุกท่านได้เลย แล้วก็ช่อง
ได้ครับผม
TikTok เนาะมี สอง ช่องด้วยกัน เอส ซี Motor เอส เค แล้วก็ เอส ซี Motor สอง เบอร์อยู่ใต้คลิปทุกคลิปเลย
อ่า
แล้วก็โทรได้ add ไลน์ได้นะคะ ต่างจังหวัดไม่ต้องมาเลย เพราะเรามีบริการ
ทำสัญญาฟรีถึงที่
ถึงที่ <laughs> ส่งให้ฟรี
ส่งให้ฟรีถึงบ้านครับผม
แจ๋ว
โอ้